สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแอป Kitty One Line นะครับ ตัวนี้ผมเล่นเนี่ยค่อนข้างดูแล้วมันถอนง่ายกว่าตัวอื่นนะ ลองตัวที่เป็นคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าถอนค่อนข้างยากนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราสามารถถอนง่ายนะครับเนี่ย จำนวน 1 เพชรเท่ากับ 1 สตางค์นะครับ อันนี้ผมมี 21 เพชรนะ สามารถถอนได้นะครับ ตัวนี้จะถอนได้เป็น15 สตางค์นะครับ ใช้ 15 เพชรนะ ถอนได้วันหนึ่งได้ 2 ครั้งนะครับ ถ้าเราถอนวันหนึ่งก็ได้ 30 สตางค์นะครับสำหรับตัวนี้นะ เราก็เล่นแล้วก็ดูโฆษณาไปนะครับ เนี่ยเราเล่นค่อนข้างง่ายนะครับ เราเลื่อนมา มันก็จะมีโฆษณาขึ้นนะครับ เนี่ยถ้าเรากด หมุนตรงนี้นะครับ ถ้าโฆษณาขึ้นเนี่ยเราสบายใจเลย เรา ได้โอกาสหมุนนะครับ แต่ก่อนช่วงเนี้ยช่วงอาทิตย์ก่อนๆนะ ที่ผมลองเล่นเพื่อนๆก็จะเป็นหลายๆคนนะครับ ที่ดูโฆษณาไปปุ๊บแล้วมันมีอาการที่ โฆษณาไม่ขึ้นให้นะครับ แล้วเราก็จะไม่ได้เงินนะ ถ้าโฆษณาไม่ขึ้นเราก็เล่นหมุนไม่ได้นะครับ ผมก็ได้แต่กดข้ามนะ หลายคนก็น่าจะเป็นเหมือนกัน เนี่ยถ้าเราได้ 100% ก็ได้ 1 สตางค์นะครับ สะสมเข้า wallet เรื่อยๆก็โอเคอยู่นะ มันอาจจะไม่เยอะนะครับ ภารกิจผมลืมดูภารกิจอยู่ไหนเนี่ย ในส่วนของภารกิจ 7 วันนะครับ เนี่ยมันเป็นเหมือนกันเลยนะครับ ผมก็เลยมองมันไม่น่าเล่นเท่าไหร่ไอ้ภารกิจ 7 วันเนี่ย เชิญเพื่อน 200 คน ดูโฆษณา 2,000 คนเนี่ย มีโอกาสเราทำได้นะครับ แต่ว่าเชิญเพื่อน 2,000 คนเนี่ยมันยากนะ ก็คือเหมือนกันเลยนะครับ เงื่อนไขเดี๋ยวผมขอแคปหน้าจอนิดนึง เนี่ย คือเราทำไม่ได้แน่นอนนะครับ โอเค กดแมวหมุนไป โฆษณาก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับช่วงนี้นะ แต่ถ้าเป็นช่วงอาทิตย์ก่อนเนี่ย โอ้โห ดูได้ประมาณ 2 โฆษณานะครับ แล้วก็ เล่นไม่ได้เลยบางทีดูได้แค่โฆษณาเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ขึ้นให้นะ อันนี้ยอดถอนรอบก่อนน่าจะเข้าละ15 สตางค์ยังไม่ขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวมันยังไม่ขึ้นมา รอให้ยอดเงินเข้านะครับ อาจจะช้าหน่อยนะ แต่ว่ามันก็เข้าอยู่ ได้ เงิน 1 สตางค์ถอนไป แล้วก็เล่น เลื่อนถูกไหม ได้อยู่ เฮ้ย เดี๋ยว โอเค เรียบร้อย ผมเล่นมาถึงด่าน 72 แล้ว โฆษณาก็เด้งเรื่อยๆนะครับ ตามที่เห็นนะ รอบนี้ได้เพชรนะครับ ตัวนี้ได้ไม่ถึง 1 สตางค์นะ เพราะว่า 1 เพชรเนี่ยเท่ากับ 1 สตางค์นะครับ รู้สึกว่าได้น้อยกว่าตอนที่เล่นช่วงแรกนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอยอดเงินเข้า ยังไม่แจ้งเตือนมาเลย ก็ประมาณนี้นะ มันก็ เล่นค่อนข้างง่ายนะ เงินอาจจะได้ไม่เยอะนะครับ แต่มันก็ได้เรื่อยๆนั่นแหละ ก็สะสมนะครับ บางอันที่กว่าเราจะถอนได้เนี่ย มันเป็นเงินก้อนเนี่ย มันได้ก็จริง แต่ว่ากว่าจะได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เราสะสมไปเรื่อย มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะ เราได้เรื่อยๆ บางคนอาจจะมองว่ามันน้อยนะครับ แต่มันก็ถอนได้แหละ นี่ แต่ก่อนมันจะค้างแบบนี้นะครับ แล้วโฆษณาไม่ขึ้นนะ แต่ว่าตอนนี้มัน ทยอยขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ เดี๋ยวผมหมุนดูอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมเข้าดูในส่วนของ True Wallet นะ เพราะว่าข้อความยังไม่แจ้งเข้าเลย โอเค มาแล้ว ได้ 200% เฮ้ย 200% ก็ยัง 1 สตางค์อยู่เลย โอเค ตัวนี้ถ้าเรากดคลิกดูนะครับ มันจะได้เพชรแล้วก็ได้เหรียญนะ ก็คือเหรียญตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมกด ข้ามดีกว่า กระปุกออมสินตัวนี้หลังจากที่เราดูโฆษณาแล้วนี้ ผมมาเห็นยอดในวันถัดไปนะ ลองเท่าที่ดูนะครับ มันไม่ได้นะ อันนี้ผมก็เล่นเกินแล้วนะ ผมก็ยังงงๆอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าดูในส่วนของ True Money Wallet นะครับ ปกติยอดเงินมันจะเข้าเลยนะ แต่ว่า มันยังไม่เข้า เดี๋ยวผมไปคอมเมนต์อีกทีนึงว่ามันเข้าแล้วหรือยังนะฮะถ้ามันยังไม่เข้าก็คือ ไม่น่าเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ไว้อีกทีนึง โอเคครับ ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ